สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามานำเสนอ ลังไม้ติดท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ เป็นอุปกรณ์ที่มันเหลือๆจากที่เราทำหีบไม้ไว้นะครับ ก็มีพวกบานพับฝาหีบ เข้ามุมอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ที่มันเหลือๆไว้เราก็เอามารวบรวม เอามาตกแต่งลังไม้อันนี้ไว้เพื่อที่จะไปติดท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับ ดีกว่าให้มันอยู่เรียบๆโล่งๆนะครับ ก็ใส่ accessory เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานพับฝาหีบนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบานพับเหมือนกันครับ ก็เป็นลักษณะบานพับยาว ยาวด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งสั้น ก็ เป็นดีไซน์นะครับ ออกแนววินเทจ นะครับ ตัวลังไม้ตัวนี้จะเป็นไม้สน เป็นไม้สนเก่าครับ เนื้อมันก็เลยค่อนข้างที่จะแข็ง พอมันแข็งมันก็จะทำให้ในการยึด น็อตเข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ มันก็เลยต้องใช้ความละเอียดอ่อนค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ บางทีก็ต้องหาอะไรแหลมๆมาตอกนำเข้าไปก่อน เพื่อที่จะไขน็อตตามเข้าไป น็อตก็จะเป็นน็อตตัวเล็กนะครับ เพราะว่าถ้าน็อตตัวใหญ่มันก็จะทะลุเนื้อไม้อีก ก็ต้องหาน็อตเล็กๆ บางทีมือจับก็ลำบากนะครับ ก็ต้องหาคีมมาช่วยมาจับนะครับ อันนี้ก็อยู่ว่างๆนะครับ ก็ตกแต่งทำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เอาคีมมาจับ เอาค้อนมาตอกนะครับ ค่อยๆขันเข้าไป ทั้งหมดนี้ก็ ใช้น็อตหลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่ละตัว บานพับอันหนึ่งอย่างอันนี้บานพับก็ยึดน็อตหกตัวครับ รวมๆแล้วทั้งลังนี่ก็ <laughs> หลายสิบตัวเกือบร้อยตัว อันนี้ก็ เจ็ด หกเจ็ดตัวแล้วมั้งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานพวกงานทองเหลืองงานเก่านะครับ อันนี้ก็บางทีก็ไปสั่งมาจาก ไปซื้อมาจากเชียงใหม่ก็มีนะครับ บางอันก็มาซื้อจากร้านฮาร์ดแวร์ แถวบ้านนะครับ เพื่อเป็นของเก่าเก็บอะไรเงี้ยขายไม่ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้ามุมก็เป็นงาน ทองเหลืองเหมือนกันเข้ามุมหีบไม้อะไรพวกนี้ครับ ก็เขาก็จะมีตะปูเล็กๆเป็นตะปูทองเหลืองเนี่ยแถมมาให้ด้วยในเวลาการยึด ตอกเนี่ยก็ต้องต้องใช้คีมครับจับตะปูเพราะตะปูตัวเล็ก ตัวก็ยาวไม่ถึงเซนนะครับ ตัวเล็กกว่าจะหยิบจะตอกให้ครบตอกทางนู้นก็ไปเด้งทางนี้นะครับ ต้องค่อยๆทำไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเหลืออยู่สองอันนะครับ ก็เอามาใส่ไว้ด้านบนด้านหน้าครับ สองตัวซ้ายขวานะครับ ก็ค่อยๆ เหลืออันไหนก็ค่อยมาจัดเอามาแต่งเอามารวมดูว่าตรงไหนอยู่มุมไหนจะดีนะครับ นี่ครับ ค่อยๆทำไปครับ อุปกรณ์มีหลายชิ้นนะครับ มีแต่ส่วนมากก็ที่จะเห็นก็จะเป็นบานพับนะครับ อันนี้นี่ก็เป็นบานพับอีกอันหนึ่ง ซึ่งลักษณะก็เหมือน คล้ายๆพวกเครื่องหมายลูกเสือนะครับ ก็ดูเก๋ไก๋ดีครับ ก็มีเหลืออยู่ก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาติด ติดให้มันก็ดูเท่ๆดีกว่าเป็นลังไม้เรียบๆครับ ไม่มี texture ไม่มีอะไร อันนี้อันนี้ก็จะเป็น บานพับทรงผีเสื้อ ก็เป็นงานเก่างานแนววินเทจ ก็จะหายากเหมือนกันครับตัวนี้นะครับ รวมๆแล้วทั้งกล่องนี้ก็หมดค่า accessory นี่ไปหลายร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ละตัวไม่ใช่ถูกๆนะครับ นี่ครับเป็นบานพับปีก ปีกผีเสื้อน่ารักครับ แล้วเขาก็จะ มีกุญแจล็อกส่วนตัวของเขานะครับ นี่ก็ต้องค่อยๆตอกค่อยๆขันเข้าไป เป็นไงครับ นี่อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีเป็น หาอุปกรณ์บานพับมาติดซ้ายขวา ทั้งหมดก็จะเป็นบานพับทั้งหมดเนี่ยครับ ติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาไปใส่ท้ายมอไซค์ดูนะครับ <coughs> ก็เอาไว้ ซื้อข้าวซื้อของ เล็กๆน้อยๆไม่ได้ไปใส่อะไรหนักหนาอะไรเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ค่อยๆขันเข้าไป ก็จะขันหมดนี่เมื่อยเหมือนกันครับ อันนี้เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างเพื่อนๆ <coughs> เสร็จแล้วก็พอดูได้ครับ พอดูมีอะไรดีก็อยู่เฉยๆ ดู มีอะไรให้มองให้พินิจพิเคราะห์ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่มอไซค์กัน นี่ครับ เอาไปใส่มอไซค์สคอมดี้นะครับ ก็ใช้ cable tie เนี่ยครับ มัดเรามัดง่ายๆเนี่ย มัดไปสักสี่เส้นพอนะครับ ไม่ได้ใส่ รับน้ำหนักอะไรมากมาย ใส่ของเบาๆ นี่มัด มัดเสร็จก็แข็งแรงนะครับ ก็ ตอนนี้แหละพอ สวยงาม พอเท่ๆ ขี่ไปไหนให้คนมองก็ยังดี ดีกว่า ไปแล้วไม่มีใครสนใจนะครับ มัดเสร็จแข็งแรงก็สวยงามตามท้องเรื่อง ยังไงก็เพื่อนๆดูแล้วเห็นแล้วก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมมาทำคลิปลงให้ดูอีกที วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ